สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารขายมาทำอาหารทานกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้มาทำเมนูพะแนงหมูค่ะ พะแนงหมูเราใช้สันคอหมูค่ะวันนี้ สันคอหมูสไลด์เรียบร้อย หั่นเรียบร้อยค่ะ เราจะหั่นแผ่นบางๆแบบนี้นะ หรือใครจะหั่นแบบอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เนาะ ห้าร้อยกรัม มีพริกแกงพะแนงค่ะ พริกแกงพะแนง สองช้อนโต๊ะหรือประมาณ แปดสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะค่ะ กะทิค่ะ กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำ น้ำปลา ประมาณ ช้อนครึ่งค่ะ ช้อนโต๊ะเนาะ ช้อนครึ่ง มะเขือ มะเขือพวงค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เนาะ แต่เราจะใส่ค่ะวันนี้ เพื่อเผื่อมันจะได้มีผักนะคะ เราจะโรยหน้าด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ สี่ใบ พริกชี้ฟ้าแดง สี่เม็ดค่ะ เรามาทำพร้อมกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน ลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เราจะผัด ผัดพริกแกงก่อนค่ะ ผัดไฟอ่อนค่ะ ผัดไป ผัดไปจนกว่าพริกแกง พริก ผัดไปจนกว่าพริกแกงของเราจะหอม แล้วก็กะทิแตกมันก่อนค่ะ ใช้เวลาสักพัก ตอนผัดพริกแกงนี่ค่ะ ใจเย็นๆ ผัด ไฟอ่อนๆ จน จนพริกแกงเราหอมก่อนค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันพริกแกงลอยขึ้นมาแบบนี้ คือ กะทิแตกมันพริกแกงหอมแล้ว เราก็เติม กะทิลงไปเลยค่ะ กะทิจากกล่องของอร่อยดีมันเข้มข้นนะคะ เราก็จะเติม น้ำลงไปนิดนึงค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงก่อน ตอนนี้เร่งไฟเลยค่ะ เร่งไฟ เร่งไฟขึ้นค่ะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บสองช้อนลงไปเลยค่ะ พะแนงมันจะออกหวานเค็มนะคะ หวานเค็ม น้ำปลา น้ำปลาเราใส่ไป ช้อนครึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าพริกแกงของเรามันก็เค็มอยู่แล้วนะ ประมาณช้อนครึ่งค่ะ แล้วค่อยมาเติมเอาทีหลังก็ได้ค่ะ เราให้กะทิเรา น้ำตาลละลาย แล้วกะทิเราเดือดก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเอาหมูลงไปผัด ชิมรสดูก่อนค่ะ อืม พอดี พอดีเป๊ะเลยค่ะ หวาน นำ เค็ม น้ำปลา สองช้อนค่ะ เมื่อกี้น้ำปลาสองช้อนพอดีเป๊ะเลย น้ำตาลละลายดีแล้ว ใส่หมูเราลงไปเลยค่ะ เราจะเคี่ยวหมู ให้น้ำแกงซึมเข้ากับเนื้อก่อน เนื้อหมูก่อนค่ะ เราจะใช้เวลาเคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ตามนี้เป๊ะๆเลยค่ะ ทั้งพริกแกง ทั้งน้ำตาลปี๊บ ทั้งน้ำปลาเนี่ยค่ะ ตามนี้เป๊ะ เป็นใช้ได้เลยค่ะ เป็นอร่อยเลยแหละ เราจะเคี่ยวให้ซึมเข้าเนื้อ เนื้อก่อนค่ะ จะเคี่ยวจนกว่าน้ำแกงจะซึมเข้าไปใน เนื้อก่อน ไม่ต้องไฟไม่ต้องแรงนะคะตอนนี้ ไฟอ่อนไปกลางเนี่ย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมกะทิ หอมเครื่องแกง หอมมากเลย ไฟแรงไปน้ำแห้ง เราก็เติมน้ำไปอีก นิดเดียว เติมไปนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะ เติมทีละนิดก็ได้ค่ะ ที่ไฟเราแรงไป น้ำเลยแห้ง อีกสักพักค่ะ อีกสักพักหนึ่งจะได้แล้ว เป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากเลยค่ะเมนูนี้ ตอนนั้นยังไม่ทำกับข้าวเนาะ ไปตลาด ไปซื้อ ไปซื้อกับข้าวเนี่ย เด็กๆต้องบอก พะแนง พะแนงหมู พะแนงหมูตลอดเลย กลับมาก็กินข้าวเยอะมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่เด็กๆชอบ มันออกหวานๆ แล้วรสชาติไม่เผ็ด หวานๆ เค็มๆ มันๆ หอมพริกแกง น่าจะได้แล้วค่ะ โอเคละ อันนี้เราจะใส่ มะเขือพวงนี่ค่ะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบ แต่มันไม่มีผักเลย เราใส่มะเขือพวงเข้าไป ใส่มะเขือพวงเข้าไป ไม่ต้องนาน แป๊บเดียวมะเขือพวงเราก็สุกละ โอเคเลยค่ะ พะแนงหมูของเราก็สุกเรียบร้อย แล้วเราจะใส่ใบมะกรูดกับ พริกตกแต่งลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยเรียบร้อย ประมาณสี่ใบ ใบมะกรูดลงไปค่ะ พริกตกแต่งลงไปเลยค่ะ เราจะปิดท้ายด้วยหัวกะทิ นิดหน่อยเพื่อความอร่อยเพิ่มขึ้น อร่อยดีค่ะ ตามชื่อของกะทิเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ อุ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ